สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอนสายๆสายคือเก่านะคะกับยายน้อยสายเหมือนเดิมสายแทบทุกวันกว่าจะได้ออกมาไล่มาสวนก็จะประมาณนี้ละจ้าเพื่อนๆกับยายน้อย วันนี้ยายน้อยก็มาเลาะดูมัน มาเบิ่งมันที่ปลูกไว้นี่ก็ประมาณ ปลูกวันที่เท่าไหร่ล่ะฮะ เดือนพฤศจิกาติ เดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกพฤศจิกานี่แหละพี่น้องปลูกใส่บุญกฐินพอดี กันนี่ก็ความสูงก็ประมาณหนึ่งแล้วพี่น้องจ้าแค่กระเอวแล้วละมันน้อย จะเก็บกู้ น่าจะเป็นพฤษภานะคะน่าจะมาเก็บกู้ได้แล้วจะใหญ่ทันบ่ทันกับบ่รู้นะคะ แปลงนี้ก็จัดว่าสมบูรณ์ แต่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆยายน้อยก็เลยจะมาเซาะออกหน่อยได้มีดมาด้วยเพิ่งจะเสร็จภารกิจจากไร่ จากไร่แปลงใหญ่ก็เลยมาดูแปลงน้อยก็เลยเอา มีดมาด้วยมาสะสางหญ้า ใส่ละมีดเดี๋ยวหน่อย ตอนนี้เห็นละ ยายน้อยจะมาสะสางหญ้านะคะนี่ หญ้าก็บ่หลายดอกพี่น้องมันเป็นเกาะๆต้องถางออกให้มันดูโล่งๆสักหน่อย ถามว่า บ่ถางได้บ่บ่ถางก็ได้แต่มัน ส่วนสิได้มาขุดมันก็สิง่ายอีกละพี่น้อง อันนี้น้อยก็งามอยู่นะคะเนี่ย ก็สิอยู่ระดับนี้แล้วพี่น้องจ้า ตรงนี้มันเป็นป่าพงค่ะเพื่อนๆบางต้นมัน ความสวยงาม งานนี่ขาบ่ตายนะคะเนี่ย บ่ได้ลงผ่านที่จ้ะเพื่อนๆมันก็เลย หญ้าชนิดนี้ก็เลยอยากเยอะนี่ น้อยก็ออกมาส่องเบิงก็เลยเห็นหญ้าก็เลยคันแขว คันแขวก็เลยจัดการสตัวด้วยอาวุธนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาวุธน้อยๆยายน้อยนี่แหละ ทางออกก็ได้มัน ให้ดินมันได้โล่งๆจากน้อยพี่น้องจ๋า อยู่ระดับนี้ หกค่ะพี่น้อง หกมากโอ้ย ลุกหยากัน หยาจากมันโอ้ย มันเป็นหญ้าพงค่ะเพื่อนๆเพื่อนพงอย่างพงแขมติแม่นบ่ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะก็บ่หลายดอกเกาะนึงมีอยู่สามสี่แถวแถวละวาสองวานี่แหละพี่น้องก็อยู่ระดับนี้ส่วนผู้จัดการยายน้อยก็ไปถางหญ้าออกถางข้าวโพดออกจากมันบ่ได้มาดูนานแล้วข้าวโพดท่วมมันเลยจ้าว่าเมื่อก่อนนั่นมันเป็นป่าข้าวโพดนะคะหมองนี้น้องเขามาใส่ข้าวโพดไว้แต่บอกว่าต้นไม้อะยังอยู่สมบูรณ์อยู่แต่ยังไม่ได้ไปดูตอนนี้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็จะอยู่ระดับนี้แหละพี่น้องจ้าแค่เอวแค่เอิกแล้วล่ะในไว้อยู่จ้ะสมบูรณ์ไว้มากเลยมันป้านี่เพราะมันไม่เคยใส่มันเนาะยังไม่เคยใส่มันเชียใส่แต่ข้าวโพดกับอ้อยทีนี้ยายน้อยก็เลยเอามันมาลงเลยเผื่อจะเป็นโอกาสของยายน้อยบ้าง